หลังจากที่เจสันได้ทำการเลี้ยงปลาดุกมาเป็นเวลากว่า 2 เดือน วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เขาจะได้จับปลาดุกที่เขาเลี้ยงไว้ส่งขายให้กับแม่ค้า เพราะว่าปลาดุกที่เขาเลี้ยงนั้นมันโตใหญ่เติบแล้ว น่าจะได้ 4 ถึง 5 ตัวต่อกิโลกรัม ปลาที่เขาเลี้ยงนี้มีจำนวนมากกว่า 12,000 ตัว การเลี้ยงปลาดุกส่วนมากคนอื่นจะเลี้ยงแบบปล่อยลงไปในบ่อน้ำ แต่สำหรับเจสันแล้ว เขาทำวิธีที่แตกต่างออกไป โดยการเลี้ยงใส่กระสังลงไปในบ่อน้ำของเขา และเมื่อแม่ค้ามาตักเอา มันก็จะง่ายกับการนำปลาดุกขึ้นมา และนี่แม่ค้าก็กำลังทำการคัดเลือกปลาดุกที่มีขนาดใหญ่ 4 ถึง 5 ตัวต่อกิโล เพื่อนำไปขายที่ตลาด ส่วนตัวที่เล็ดลอดออกจากเครื่องนี้ ก็จะเป็นปลาดุกไซส์เล็ก ซึ่งจะได้ทำการเลี้ยงอีกต่อไป ซึ่งเจ้าเครื่องคัดแยกนี้มันมีความพิเศษมาก เพราะมันสามารถแยกตัวเล็กตัวน้อย และก็ปลาตัวใหญ่ออกจากกันได้อย่างง่ายดาย ซึ่งลดเวลาในการคัดทีละตัว ขณะนี้แม่ค้าก็ได้ทำการคัดปลาอย่างขมักเขม้น อีกประเดี๋ยวเราก็จะเห็นปลาตัวใหญ่ๆ ที่ได้ขนาดตามต้องการ ซึ่งแม่ค้าเขาก็มีความชำนาญมาก โดยเขาใช้เกิบกิ่งหนึ่งของเขาเพื่อมาคัดแยกปลาดุก และนี่ก็เป็นปลาดุกไซส์ใหญ่ที่ตลาดต้องการเป็นอย่างมาก ปลาดุกสายพันธุ์นี้เรียกกันว่าสายพันธุ์รัสเซีย ซึ่งไม่มีผสมยูเครนเลย ปลาดุกตัวใหญ่ๆ เนื้อแน่นๆ ขนาดนี้ ถ้านำไปปิ้ง ก็จะมีน้ำมันย้อยปบๆ ลงใส่กองไฟ ทำให้หิวข้าวขึ้นมาทันที